จิโรลันโด เป็นภาษาโปรตุเกสที่เขียนตามอักษรโรมัน เขียนว่ากิโรลันโดครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่ากิโฮลันโด หรือคนไทยที่รู้จักกันออกเสียงตามชื่อเรียกด้านบนสุดนั่นแหละครับ ชื่อของวัวสายพันธุ์นี้ครับ เริ่มต้นมารู้จักในปี 2483 หรือปี 1940 เมื่อเทียบกับวัวนมพันธุ์อื่นๆในโลกแล้ว ถือกันว่าเป็นวัวพันธุ์ที่ใหม่ล่าสุดในตอนนั้นครับ ในช่วงปีพุทธศักราช 2483 หรือปี 1940 เกษตรกรชาวบราซิลได้เริ่มนำเอาวัวสายพันธุ์กีมาผสมกับวัวนมของชาวฮอลันดา หรือที่เรารู้จักกันในนามของโฮสไตน์ฟรีเชียนครับ วัวนมของเนเธอร์แลนด์ครับ กำเนิดจากประเทศนี้ ปัจจุบันครับ คนไทยเรียกโคสายพันธุ์นี้ว่าสายพันธุ์ขาวดำ เพราะทั้งตัวของมันจะมีสีขาวสลับกับสีดำ บางตัวก็มีสีดำมาก บางตัวก็มีสีดำสลับขาว ซึ่งเป็นธรรมดาของวัวสายพันธุ์นี้ครับ ชาวบราซิลเขาผลิตเพื่อที่จะให้ความต้องการของตลาด แล้วก็มองดูในลักษณะของน้ำนมและปริมาณน้ำนมเป็นหลักครับ โดยเขาทำเรื่องนี้มานานแล้ว โดยผู้คนนิยมกันมากครับ เพราะว่าเป็นวัวที่ให้น้ำนมมาก มีความสมบูรณ์พันธุ์ แล้วก็มีความทรหดอดทนมากครับ จนกระทั่งรัฐบาลในประเทศบราซิลครับ จึงได้มีการทำแผนในการจัดสร้างวัวจิโรลันโดขึ้นมาครับ โดยตั้งชื่อโปรแกรมนี้ว่าโปรแกรมจิโรลันโด for Brazil ครับ ในปี 2532 โดยทางกระทรวงเกษตรของบราซิลได้ร่วมมือกับภาคสมาคมที่เกี่ยวข้องกับวัวสายพันธุ์นี้ และช่วยกันสร้างแผนพัฒนาวัวสายพันธุ์นี้ให้มีระดับสายเลือดที่ดีขึ้น และมีคุณภาพนมที่ดีขึ้น ตามความต้องการของตลาดครับ สำหรับลักษณะและคุณสมบัติของวัวสายพันธุ์จิโรลันโดนั้น หลังจากที่มีการก่อตั้งวัวพันธุ์นี้ขึ้นในปี 1940 แล้ว ทางประเทศบราซิลนะครับ และก็ประเทศฮอลแลนด์ ได้ร่วมมือกันในการปรับปรุงและพัฒนาโคสายพันธุ์นี้ครับ โดยการพัฒนาโคสายพันธุ์นี้นั้น โดยจะนำเอาโคสายพันธุ์กีและโคพันธุ์โฮลสไตน์นะครับ มาผสมกัน โดยจะได้ระดับสายเลือดอยู่ที่ประมาณ 62.5% สำหรับโคสายพันธุ์ขาวดำ และโคสายพันธุ์กีอยู่ที่ 37.5% นะครับ โดยโคสายพันธุ์นี้จะเรียกว่าจิโรลันโดครับ โดยในช่วงนั้นเองครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของประเทศบราซิล ได้ขอจดทะเบียนวัวพันธุ์นี้อย่างเป็นทางการขึ้นในปี 2532 ครับ หรือปี 1989 โดยคนในประเทศบราซิลนะครับ จะเรียกโครงการนี้ว่าโครงการจิโรลันโดครับ ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมโคพันธุ์จิโรลันโดให้มีความมั่นคง และได้รับความเลื่อมใสจากผู้คน จึงทำให้เป็นวัวพันธุ์ใหม่ที่มีมาตรฐานอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ โดยลักษณะของโคสายพันธุ์นี้ครับ ผิวของวัวจะมีลักษณะสีขาวสีด่างนะครับ แล้วก็สีดำสีด่าง โดยจะไม่ดำสนิทและไม่ขาวสนิททั้งตัวครับ โดยสีของมันครับ จะแตกต่างจากพ่อของแม่มันเป็นอย่างมาก บางครั้งก็มีสีน้ำตาลเข้มสลับกับขาว บางครั้งก็มีสีดำสลับกับขาว หรือดำน้ำตาลผสมปนเปกันไปครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้น เขาไม่ได้มองที่ลักษณะภายนอกครับ เขามองที่ลักษณะผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่รีดนมแล้วครับ วัวจิโรลันโดนั้นได้เริ่มผสมพันธุ์ครั้งแรก เมื่ออายุราวๆประมาณ 30 เดือนครับ ก็คือประมาณ 2 ปีครึ่ง โดยอายุไข่ของวัวสายพันธุ์นี้จะมีอายุได้ถึง 15 ปี และตัวเมียครับ จะอยู่ได้ดีมากแม้อากาศร้อน หรือมีอากาศชื้นครับ อีกอย่างครับ เต้านมของวัวสายพันธุ์นี้จะมีขนาดใหญ่มาก ขนาดของหัวนมรวมถึงการกินอาหารของตัวแม่และลูก ก็ดีหมดมากครับในประเทศบราซิล วัวจิโรลันโดนั้นจะให้นมสูงเมื่ออายุประมาณ 8-10 ปี โดยเฉลี่ยน้ำนมจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 กิโลกรัมครับ ต่อระยะการให้นม ขาของพวกมันครับ ก็แข็งแรง เนื่องจากเป็นวัวที่มีลักษณะโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ ขาของวัวจึงมีลักษณะแข็งแรง สามารถยืนได้นาน แล้วก็สามารถรีดนมได้นานครับ อีกทั้งครับ กีบของวัวสายพันธุ์นี้ก็เป็นวัวพันธุ์ที่มีกีบแข็งแรงมาก เนื่องจากปรับปรุงพันธุ์ที่วัวที่มีความทรหดอดทนนะครับ ลูกๆของมันจึงออกมามีความแข็งแรงและสามารถอยู่ได้ในกับทุกสภาพแวดล้อมครับ จิโรรันโดนั้นนะครับ สามารถทนได้ในเขตร้อนชื้น รวมถึงตัวเห็บหรือตัวหมัดหรือตัวปรสิตต่างๆ ที่จะคอยมาทำร้ายวัวครับ โดยวัวสายพันธุ์นี้ครับ สามารถอาจจะทำเป็นวัวเนื้อได้ด้วยครับ เนื่องจากวัวสายพันธุ์นี้มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็ว แล้วก็มีเนื้อที่ค่อนข้างสามารถที่จะใช้ได้เป็นวัวเนื้อเช่นเดียวกันครับ จิโรลันโดครับ ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นวัวที่เชื่องมาก สามารถจูงไปไหนก็ได้ สามารถจับเล่น หรือสามารถที่จะกอดเล่นหรือขึ้นขี่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ อาจจะไม่เป็นทุกตัวนะครับ ในประเทศบราซิลครับ ได้มีการพัฒนาวัวจิโรลันโดมากมายครับ จนปัจจุบันนี้วัวจิโรลันโดจะมีอยู่ถึง 80% ของทั้งประเทศแล้วครับ โดยการสร้างวัวจิโรลันโดนั้น ได้มีการทำแผนภูมิการสร้างวัวจิโรลันโดไว้ดังนี้ครับ โดยจะเป็นวัวพันธุ์กีนะครับ ในรอบแรกอยู่ที่ 50% แล้วก็โฮลสไตน์ 50% ครับ รอบถัดมาครับนำวัวสายพันธุ์โฮลสไตน์มาผสมซ้ำอีกรอบนะครับ ก็จะเหลือโคสายพันธุ์กี 25% และโฮลสไตน์ 75% ครับ หลังจากนั้นครับ ก็นำวัวสายพันธุ์กีครับมาผสมต่ออีกรอบ จะมีโคสายเลือดกีอยู่ที่ประมาณ 63% และโฮลสไตน์ 37% ครับ และรอบสุดท้ายครับ จะนำโคสายพันธุ์โฮลสไตน์มาผสมซ้ำอีกรอบ ก็จะได้รับสายพันธุ์กี 37% และโฮลสไตน์อีก 63% ครับ หรือพูดง่ายๆครับ เอากีผสมบ้าง เอาโฮลสไตน์ผสมบ้างสลับกันไปแล้วแต่ความสะดวกและความเหมาะสมครับ ซึ่งวิธีการปรับปรุงและการพัฒนาพันธุ์แบบนี้ ถือว่าง่ายมากไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เห็นไหมล่ะครับว่าโคสายพันธุ์จิโรลันโดนั้นก็เป็นอีกโคนมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก ทั้งเรื่องการปรับปรุงและการพัฒนาพันธุ์ทำได้ไม่ยาก รวมทั้งการเจริญเติบโตและอยู่ได้ในทุกสภาพอากาศและสภาพแวดล้อม ความเชื่องหรือปริมาณการให้น้ำนมค่อนข้างดีครับ ผมจึงคิดว่าโคสายพันธุ์นี้ก็เป็นโคอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าติดตาม และน่าสนใจ น่าหาข้อมูลเพิ่มเติมมากมายเช่นเดียวกันครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโคสายพันธุ์นี้ครับ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ